ระเบิดปริศนาโผล่ไทยจะเอาไงส่องมาตรการรัฐบาลหลีกเลี่ยงสงคราม เรื่องมันเริ่มจากวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ คือทางพลตำรวจโทวัฒนายี่จิน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม ท่านก็สั่งให้มีการเตรียมความพร้อมอย่างเร่งด่วนเลยนะ ไม่ใช่แค่ท่านคนเดียวนะ มีอีกหลายท่านที่เกี่ยวข้องอย่างพลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดช รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม พลตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ นำกำลังพลจากกองร้อยควบคุมฝูงชนถึง สอง กองร้อยเลยนะ พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ครบชุด รวมถึงรถยนต์ที่ใช้สนับสนุนภารกิจเพื่อไปเสริมกำลังให้กับตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์และตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์เลยครับ เตรียมตัวปฏิบัติภารกิจกันที่พื้นที่ปราสาทตาเมือนทม และปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับ
โห ถึงขั้นขนกำลังไปขนาดนั้นเลยเหรอครับ แสดงว่าสถานการณ์ชายแดนตรงนั้นมันต้องไม่ธรรมดาแล้วสิครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับพี่
ใช่ครับ มันไม่ธรรมดาจริงๆ สาเหตุหลักเลยก็คือสถานการณ์ความขัดแย้งที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ เรื่องนี้มันเริ่มก่อนหน้านี้ไม่นาน คือมีเรื่องที่ทหารไทยเราไปเหยียบกับระเบิดบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีไงครับ เรื่องนี้มันสร้างความกังวลอย่างมากเลยครับ เพราะมันกระทบต่อความรู้สึกและความปลอดภัยของกำลังพลเราโดยตรงเลย
กับระเบิดเลยเหรอครับ น่าเป็นห่วงมากเลย แล้วทางรัฐบาลเรามีท่าทีหรือจุดยืนยังไงมั่งครับเนี่ย
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก ทางนายภูมิธรรมเวชยัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งตอนนั้นรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีด้วยนะ ท่านได้พูดถึงมาตรการตอบโต้กัมพูชาหลังจากเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบกับระเบิดไว้อย่างชัดเจนเลยครับ ท่านย้ำเลยว่าจุดยืนของรัฐบาลเนี่ยพูดมาหลายครั้งแล้ว ว่ายึดมั่นในอธิปไตยของประเทศ จะไม่ยินยอมให้มีการละเมิดอธิปไตยเด็ดขาด แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ท่านก็พยายามป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรง หรือที่แย่กว่านั้นก็คือการนำไปสู่สงครามเลยนะ คือไทยเราพยายามจะหลีกเลี่ยงภาวะสงครามให้ถึงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ถ้ามีการรุกล้ำเข้ามากระทบกับอธิปไตยของเรา อันนี้คงไม่ยอมแน่ๆครับ
ฟังดูเป็นจุดยืนที่ชัดเจนมากเลยนะครับ คือเรายืนยันในสิทธิ์ของเรา แต่ก็พยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าที่จะบานปลาย แล้วเรื่องกับระเบิดที่ทหารเราเหยียบไปนี่ ทางเรามีการตรวจสอบอะไรไหมครับว่ามันเป็นของใครหรือยังไง
มีครับ คือไทยที่ทราบมาเนี่ยทางกองทัพภาคที่สองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สปทกก็ได้ชี้แจงเรื่องนี้ไปแล้วนะ แล้วที่ทราบข่าวมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนั่นเองก็มีรายงานข่าวแจ้งว่ามีการขนมวลชนมาถึง ยี่สิบสาม คันรถเลยนะ คือทางไทยเราเนี่ยพอได้รับรายงานเรื่องการเคลื่อนไหวแบบนี้ก็ได้มีการเตรียมมาตรการป้องกันไว้ล่วงหน้าแล้วครับ เพื่อไม่ให้ประเด็นมันถูกเบี่ยงเบนไปสู่องค์กรระหว่างประเทศ หรือไปถึงศาลโลกนั่นแหละครับ เพราะเรื่องกับระเบิดนี่ส่วนตัวท่านภูมิธรรมมองว่ามีการตรวจสอบแล้วชัดเจนเลยนะว่าเป็นระเบิดใหม่ที่มีการผลิตและนำมาวางไว้ในช่วงเร็วๆนี้ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะไทยเรามองว่านี่เป็นการละเมิดข้อตกลงขององค์การสหประชาชาติเลยนะ ซึ่งเราก็ได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้ว ท่านภูมิธรรมเองก็ได้ส่งเรื่องไปยังกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อนำไปสู่กระบวนการประท้วง ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่เลยครับ และท่านยังบอกนะว่า หากพบสาเหตุมากไปกว่านี้ อาจจะต้องถึงขั้นถอนทูตกลับมาก็เป็นได้นะ คือต้องดูตามเงื่อนไขและสถานการณ์กันไปอีกทีครับ
โอ้โห ถึงขั้นถอนทูตเลยเหรอครับ นี่แสดงว่าสถานการณ์ค่อนข้างจริงจังมากเลยนะ แล้วเรื่องการท่องเที่ยวที่ปราสาทตาเหมือนธมล่ะครับ จะเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ เรื่องการถอนทูตเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะ แสดงให้เห็นว่าเราเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยท่านภูมิธรรมก็บอกว่าตอนนี้ต้องระมัดระวังครับ ท่านได้พูดคุยกับฝ่ายทหาร สบทก ที่พยายามจะแก้ไขเรื่องนี้อยู่แล้ว ท่านภูมิธรรมเองก็ได้รับการประสานมาจากหน่วยงานทหาร และท่านก็ได้ประสานต่อไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และตำรวจแห่งชาติ เพื่อจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้องค์กรระหว่างประเทศ และประชาคมโลกได้เห็นว่าไทยไม่ต้องการใช้กำลังรุนแรงกับประชาชนครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ที่มาของการส่งตำรวจเข้าไปเสริมกำลังทหารก็เพื่อเหตุผลนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ นั่นคือเหตุผลสำคัญเลยนะ คือท่านภูมิธรรมบอกว่า ดังนั้นจึงใช้หน่วยปราบจราจรของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามจำนวนสองกองร้อย เข้าไปสนับสนุนการทำหน้าที่ของทหาร และจะมีการนำเครื่องมือปราบจราจรจากกรุงเทพมหานครเข้าไปเสริมด้วยนะ คือตำรวจเหล่านี้จะปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหลังครับ แต่ทหารยังคงทำหน้าที่ป้องกันอธิปไตยอยู่เหมือนเดิม คือภาพรวมคือทหารก็ยังคงเป็นแนวหน้าในการรักษาอธิปไตยของเรา ส่วนตำรวจเนี่ยจะเข้ามาช่วยสนับสนุนในงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมสถานการณ์ ที่อาจจะกระทบกับประชาชน หรือการเผชิญหน้ากับมวลชนนะครับ
เป็นการแบ่งบทบาทที่น่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วทำไมถึงต้องเป็นตำรวจปราบจราจรด้วยครับ ทำไมไม่ใช่ทหารทั้งหมดเลย
ครับ นี่คือจุดที่ต้องทำความเข้าใจเลยนะ เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์แล้วก็เราต้องเรียกตำรวจ หรือต้องเตรียมกำลังปราบจราจรเนี่ยครับ ท่านบอกว่ามันจะใช้เวลามากและนานไงครับ ดังนั้นเราสามารถเตรียมกำลังปราบจราจรพร้อมปฏิบัติกับประชาชนเขมรได้หากเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเป็นไปตามหลักสากล คือการใช้ตำรวจปราบจราจรเข้ามารับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับมวลชน หรือการควบคุมฝูงชนเนี่ย มันเป็นไปตามหลักการสากลมากกว่าการใช้กำลังทหารโดยตรงครับ และยังมีการใช้ทหารพรานหญิงในการรองรับเสริมการทำงาน เพื่อเลี่ยงกำลังทหารให้ไปอยู่แนวสุดท้าย เว้นแต่จะมีการยกกำลังเข้ามา ซึ่งอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้คือท่านภูมิธรรมย้ำจุดยืนอย่างหนักแน่นเลยนะว่า พยายามจะยืนยันในสิ่งที่พูดไปแล้วในเรื่องอธิปไตยของประเทศ พยายามแก้ปัญหาโดยหลีกเลี่ยงความรุนแรง เพื่อไม่ให้เป็นเงื่อนไข ให้กัมพูชานำไปกล่าวหาหรือดึงคดีเข้าไปสู่ศาลโลกครับ ซึ่งไทยเราเนี่ยไม่อยากไปหยุดจุดนั้น เพราะไทยได้ประกาศชัดเจนหลายครั้งแล้วว่าไม่ยอมรับกลไกของศาลโลกครับ
แสดงว่าเรากังวลว่าถ้าเราใช้กำลังทหารมากเกินไป หรือผิดหลักการสากล อาจจะเป็นข้ออ้างให้กัมพูชาเอาเรื่องไปฟ้องศาลโลกได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลต้องการหลีกเลี่ยงอย่างมากที่สุดเลยนะ คือมีการพูดคุยกับกำลังพลแล้วว่าจะต้องใช้ความอดทน หลีกเลี่ยงให้ถึงที่สุด เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสงครามไทยไม่ได้กลัวนะ แต่ไม่อยากเห็นการสูญเสีย ซึ่งจะใหญ่หลวงเหมือนกับสงครามในโลกอย่างยูเครนครับ นี่เป็นประเด็นสำคัญที่ท่านภูมิธรรมยกขึ้นมาเลยนะ เพราะท่านอธิบายว่า เดี๋ยวนี้รบกันด้วยอาวุธที่ทันสมัย ไม่ได้ถือดาบฟันกันหรือถือปืนเล็กยาวมายิงกัน แต่ใช้วิถีระยะไกลของเครื่องมือที่ทันสมัยมาทำลายจนเกิดความเสียหาย คือท่านมองถึงภาพรวมของความสูญเสียในยุคปัจจุบันที่มันรุนแรงแล้วก็ควบคุมยากกว่าในอดีตมากครับ
ฟังแล้วเห็นภาพเลยนะครับว่าทำไมเราถึงต้องพยายามหลีกเลี่ยงความรุนแรงขนาดนั้น แล้วเรื่องการเจรจากับทางกัมพูชาล่ะครับ โดยเฉพาะการเจรจา เจ บี ซี มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ แนวโน้มการเจรจา เจ บี ซี เนี่ยทางไทยเราย้ำที่จะอยู่ในมาตรการนี้ คือเรายังคงยึดมั่นในการเจรจาและมาตรการที่มีอยู่ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ฝ่ายกัมพูชาใช้มาตรการยั่วยุให้เกิดเหตุการณ์ เพราะปรารถนาจะให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้น คือท่านภูมิธรรมมองว่าอีกฝ่ายอาจจะต้องการให้เกิดเรื่องเพื่อนำไปสู่เป้าหมายบางอย่าง ดังนั้นไทยต้องยืนยันจุดยืนเดิม และรักษาพื้นที่ของประเทศ อย่างเช่น ปราสาทตาเมือนธมก็ยังยืนยันว่าเหมือนเดิม คือยังคงเป็นพื้นที่ของเราตามที่เรายืนยันมาตลอด ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือต้องอดทน อดกลั้นไม่ให้รุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของเราในครับ
สรุปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางกำลัง เรื่องการเจรจา หรือแม้แต่เรื่องกับระเบิดเนี่ยทุกอย่างก็คือการยืนยันถึงอธิปไตยของเรา แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงความรุนแรงให้มากที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะ ตั้งแต่การส่งกำลังตำรวจภูธรภาคสามภายใต้การดูแลของพลตำรวจโทวัฒนา ยี่จิน และพลตำรวจตรีประสงค์เรื่องเดชไปสนับสนุนภารกิจในพื้นที่ของพลตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทาและพลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณ ไปจนถึงการที่ท่านรองนายกภูมิธรรมออกมาเน้นย้ำเรื่องจุดยืนของเรา ว่าไม่ยอมให้ใครมาละเมิดอธิปไตยของเราเด็ดขาด แต่ในขณะเดียวกันก็พยายามทุกวิถีทางที่จะไม่เกิดความรุนแรงไม่ให้บานปลายไปเป็นสงคราม โดยเฉพาะเรื่องกับระเบิดที่เจอใหม่เนี่ยยิ่งตอกย้ำถึงความจำเป็น ในการใช้ความอดทนและระมัดระวังอย่างสูงสุด
คือเราไม่ได้กลัวการเผชิญหน้านะ แต่เรามองเห็นถึงความเสียหายใหญ่หลวงที่จะเกิดขึ้น หากเกิดสงครามในยุคที่อาวุธทันสมัยแบบนี้ครับ
เป็นสถานการณ์ที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนแล้วก็รอบคอบสูงมากๆเลยนะครับ
ถูกต้องเลยครับ คือต้องใช้ทั้งความแข็งแกร่งในการรักษาสิทธิ์ของเรา และความนุ่มนวลในการจัดการเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นครับ เพราะเป้าหมายหลักก็คือการปกป้องประเทศ ปกป้องประชาชน และรักษาอธิปไตยของเราไว้ให้ได้อย่างยั่งยืนที่สุด โดยไม่ให้เกิดการสูญเสียที่ไม่จำเป็นนะครับ นี่แหละครับคือภาพรวมของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่เราต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิด และก็ต้องเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานเพื่อประเทศชาติของเราอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าชอบข้อมูลแบบนี้อยากติดตามข่าวสารที่เข้าใจง่าย และเป็นกันเองแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน สวัสดีครับ